ยืนก็ไม่สบาย ใช้ยาหม่องดำสูตรโบราณแม่เพียงใจนครสวรรค์ ทาบริเวณที่มีอาการสักสองสามครั้ง รับรองว่าร่างกายของท่านจะแข็งแรงดี พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้อยู่ ก็เป็นเสียงจากหน่วยประชาสัมพันธ์ของยาหม่องดำสูตรโบราณ แม่เพียงใจนครสวรรค์นะคะ เป็นต้นตำรับยาหม่องผสมสมุนไพรเจ้าแรก ที่มีว่านไพลดำขมิ้น
เอาดอกไม้ได้แม่เด้อ มาหอดมาถึงเลยมาเอาดอกไม้ทั้งวัดนะครับเด้อตรงนี้เป็นบริการวัดของเรานะครับมาดูได้เลย เสือ
อุดตัน ไขมันเยอะเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก
อ่าขอบคุณค่ะจ้ะ
ทำให้ชาตามมือตามเท้ามากขึ้นค่ะ
ค่ะราคาอันนี้ไซส์ L อันนี้เอ็กซ์ แอลแม่แม่ราคาเดียวกันจ้ะ ผ้าฝ้ายด้วยจ้ะตัวนี้ค่ะ
ความรู้สึกจากสิ่งของ
ลดราคาจ้ะลดราคา
จำปาสอนคุณทศพรพิโสภาจากสว่างแดนดินสองร้อยบาทแม่รัตดาพิโสภา สองร้อยหกสิบบาท คณะบ้านดงเย็น นะครับจากอำเภอเขาสวนกวางขอนแก่น หนึ่งพันสี่สิบห้า บาท นายสมปองพร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์หนึ่งร้อยบาท นางทองศรีสุริร้อยบาท นางพิมพาขันติวงศ์พร้อมครอบครัวจากศรีสงครามหนึ่งร้อยบาท นางทวีทรัพย์ชัยวารีอุทิศให้พ่ออุ่นชัยวารีสว่างแดนดินสองร้อยบาท รถเกิดพระอาสานายธวัชชัยสภาอาสาพร้อมครอบครัวสี่ร้อยบาท นางสาว ดิษพิษชัยเสนหาร ร่วมทำบุญเสียค่าหัวหนึ่งพันบาทพ่อเกิดปัญญาชัยแม่โพสีปัญญาชัยพร้อมครอบครัวขอนแก่นหนึ่งร้อยบาท คุณจินนาทิพย์พร้อมครอบครัว มาจากนครนายก
อยากกินไหม เราก็รับสารพิษกลับเลย นั่นคือหูฉลามน้ำแดงท่านอย่า ไม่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 ใช่ว่ามาโจมตีใครนะครับ แต่ว่าผมพูดเพื่อที่จะให้คล้องจองเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจกันง่ายๆ ว่ายาสมุนไพรถ้าใช้ถูกต้องตามหลักวิธีการต่อไปยาสมุนไพรก็คงจะไม่ไอ้ไอ้การที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปใช้และได้เอาไปช่วยเหลือตัวท่านตัวท่านพ่อแม่พี่น้องเองในในระบบฝังตัวระบบข้อต่อผมก็อธิบายเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจไม่องค์กับตัวผมที่ผมพามาตัวตัว
แม่มีอาการเมื่อยลงทาด้วยครับ มือซ้นนิ้วล็อกนะครับ หัวเข่าเสื่อม ได้ครับเบอร์โทรนี้ได้เลยครับผมปีละครั้งพ่อผมมา ปี